เชื้อคงเพื่อไทยอุบลราชธานี เมื่อสักครู่ได้ฟังท่านรัฐมนตรีตอบโอเคครับท่านตอบส่วนประชาชนฟังจะ เชื่อหรือไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะประชาชนเป็นคนให้คะแนนท่านก็มาจากการเลือกตั้งท่านเข้าใจดี ท่านยอมรับว่าเรื่องค่าแรงที่ท่านหาเสียงไว้400กับ425ทำไม่ได้ หรืออยากทำ ผมเรียนนะครับว่า เรื่องค่าแรงผมก็พูดกันท่านก็รู้แล้วท่านก็บอกว่าเคยอยู่รัฐบาลเนี่ย ค่าแรงที่จะเพิ่มขึ้นถ้าตั้งใจจะทำนั้นน่ะทำได้ เพราะมันไม่ใช่ต้นทุนของการผลิตที่สูงถ้าจะเอื้ออาทรในเมื่อท่านบอกทำไม่ได้ท่านก็ยอมรับก็ไม่เป็นไรฮะ แต่ท่านประธานนะวันนี้ ค่าใช้จ่ายค่าแรงต่างๆมันไม่พอใช้หรอก เดิมทีค่าแรงน้อยเรื่องจริงมันมากกว่านั้น ท่านลองนะวันนี้เนี่ยท่านประธานนะ ไม่มีค่าแรงคนก็ทำงานน้อยพี่น้องเขาที่อยู่ต่างจังหวัดทั้งทำนาทั้งอะไรไม่มี แทบไม่มีจะกิน คนทำนาก็ลำบากก็จะอาศัยค่าแรงลูกหลานเนี่ยเข้ามาช่วย ค่าปุ๋ยก็แพงค่าแรงก็ถูก ผมฝากท่านนั่นแหละครับถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอบพระคุณนะ